ยังไง มาเลยมาเลย
เอาละมาเบิงนะครับเซียนแหรุ่นน้อยนะครับ พี่น้องครับเซียนแหรุ่นน้อยเพิ่นสิว่านให้เบิงเอา บางคนนี่เป็นผู้ใหญ่กับว่านแหบ่เป็นเด้อพี่น้องอันนี้เด็กน้อยแต่เพิ่นว่านแหเป็นเด้อนี่ เอา เซียนแหรุ่นเยาว์ พูดนะโอ้ ว่านแตกดีอีกตั้งหากบานี่เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องบานี่ สิหมานหรือบ่หมานเซียนแหเด็กน้อย <laughs> นี่แหละครับนี่เพิ่นมาวานน้ำอันผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละครับพี่น้องเอาบานี่เพิ่นก็สิห้าวขึ้นมาให้เบิ่งเด้อบานี่ ห้าวขึ้นมา
บ่ได้ปลา บ่ได้ปลา
บ่ คือหู เอาลองเบิ่งลองเบิ่งห้าว
บ่ได้ปลาเดี๋ยวทำไม
บ่ อาจสิถือก็ได้ อาจสิมีปลาก็ได้เด้ ห้าวห้าวขึ้นมาแล้ว ห้าวขึ้นมาแล้วอ่ะสองพี่น้องเพิ่นมาซอยกันนี่
บอกแล้วบ่ได้
ได้บ่ โอ้บ่ได้บ่อ่าบ่ถือบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าเก่งแล้วว่านแหเป็นเก่งแล้ว